ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ช่อง FreeZing Channel และเกมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ก็จะเป็นเกมของ Honkai Star Rail นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็มีตัวใหม่เข้ามานี่นะ ซึ่งก็เป็นตัวของไพนอนนั่นเองนะ นี่เลย นี่เป็นตัวของไพนอนนะ เหมือนจะมีแบบเอ่อคลิปวิดีโอแบบเปิดตัวด้วยนะ นี่ โอ้โหพระเอกของดาว ดาวแอมฟูเรียสโอ้โหอย่างเท่ ซึ่งคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มมันนะ แต่ว่าก็จะไม่ได้สุ่มแบบเยอะๆนะ เพราะว่าผมได้ทำการแบบหลุด rate ตู้ที่แล้วไปแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย <laughs> ทำให้แบบเหลือแค่อีกไม่กี่สิบครั้งผมก็จะการันตีตัวหน้าตู้ได้แล้วนะ เนี่ยเรามาดูประวัติก่อนเลยว่า ครั้งที่แล้วผมหลุด rate ไปกี่ roll กันแล้วนะ มาดูกันดีกว่านะว่าหลุด rate ไปแล้วกี่ roll นี่นะ เอออืมห้าสิบแล้ว ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หลุดไปหกสิบแปด roll แล้ว มันซอพิตี้น่าจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าก็ขาดอีกประมาณเท่าไหร่เจ็ด roll นะ แล้วตอนนี้ผมมีอยู่ อ่า มีร้านค้าเอมเบอร์นี้มาก็แลกเลยได้มาอีกห้าใบ อันนี้ก็แลก อืม ได้ยี่สิบเอ็ด roll นั่นเองนะ คือก็ ไม่ใช่แค่หลุด rate ไม่ใช่หลุด rate แค่ตัวละครนะ เออหลุด rate แอล ซี ด้วยนะ <laughs> นี่ แอล ซี นี่เลยหลุด rate ได้ไอ้นี่มาได้อะไรมาก็ไม่รู้ น่าจะของอ่าอ่าตัวอะไรนะฮิมิโกะหลุด rate มาเจ็ด roll <laughs> แอล ซี ผมยังหลุด rate นะคิดดู น่าจะเป็นตู้ของแคทโทลิสมั้งคือผมจะสุ่มเอา แอล ซี ไง แต่ว่ามันก็หลุด rate ไงคือได้มาแบบได้ แอล ซี คือทองไว้แล้วล่ะแต่ว่ามันหลุด rate อันนี้เรามีแบบนี้ด้วยนะ ของขวัญจากเฟสก็คือ ถ้าเราทำการสุ่มไอตั๋วไอ Star Rail เนี่ยไอตั๋วทองเนี่ย ครบสองร้อย roll เราก็จะได้ แอล ซี ของไอตัวนี้มานะ เป็นของอะไรนะอาเชอร์เออทำให้อัตราคีผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าแต้ม skill ฝ่ายเรามากกว่าเท่ากับหกจะทำให้ เอ ที เค ผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากผู้สวมใส่ปล่อย skill ต่อสู้ในแต่ละครั้งจะทำให้ เอ ที เค ผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับมากสูงสุด สี่ครั้ง อุ้ย เอาเรื่องนะ เอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โหตัวสีดาวไม่มีอะไรเลยโอเคกดไปแล้วกันนะ เออ เออมันต้องมาแล้วล่ะมันต้องมาแล้วล่ะ ขอลุ้นสองตัวได้เปล่าแบบเอา อี หนึ่งอ่ะเออจัดให้ไหม แต่ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะ ยังไงเราก็ไม่หลุด rate อยู่แล้วนะเพราะว่าเราหลุด rate เพราะว่าเราหลุด rate มาแล้ว มา อันนี้ roll ที่เท่าไหร่หกสิบเก้าใช่ไหม เจ็ดสิบ ห้าเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ต่อไปมันต้องมาละ เจ็ดสิบห้ายังไม่มา โอเคเจ็ดสิบหกโอเคนี่ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไพนอนนั่นเอง เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด โอเคก็ไม่ได้มี <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่ เออตอนแรกก็ได้อีกอันหนึ่งแล้วกัน เอาไปเราไปสุ่ม แอล ซี ดีกว่าตอนนี้ แลกได้กี่โลวะ แลกได้กี่โลอ่ะสิบแปดโลเหรอ อืมกดไปเลย เพื่อ แอล ซี มันจะมาแบบในสิบโลนี้ ถ้ามันแบบ มาก็คือได้เลยนะเพราะว่า หลุด rate หลุด แอล ซี ไปแล้วนะคือมีการันตีของ แอล ซี ด้วยนะโอ้โหแบบเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ดิเจ็ดสิบ สามสิบหรือเปล่านะแบบที่จะหลุด rate แอล ซี คือก็ยังหลุดจนได้อะ โอ้ได้ แอล ซี นี่ว่ะ ตัวอะไรวะ อ๋อแซมโปอ่ะอ๋อไม่ใช่ แอล ซี เหรอ เออ อืม เดี๋ยวนะ ขาดเท่าไหร่วะ <laughs> ว่าขาดหกสิบอัน โอเคเดี๋ยวเราไปทดลองตัวละครกันก่อนเลยดีกว่านะว่า skill มันจะเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็ไปสุ่ม แอล ซี กันอีกสิบครั้ง ซึ่งก็ไม่คิดว่าน่าจะได้อยู่แล้ว <laughs> อันนี้คือ buff ตัวละครนะสี่ตัวนี้ เฮ้นี่ quest quest ใหม่เนื้อเรื่องใหม่ อันนี้อีเวนต์ใหม่ อันไหนวะ อ่านี่ไงทดสอบลองเชิงโอสามตัวเลยเหรอ โอเคเราไปลองทดสอบไพนอนกันก่อนดีกว่านะ skill มันจะเป็นยังไงบ้าง คือจากที่เห็นใน Live Official แล้ว skill มันค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห เดี๋ยวทุกคนต้องไปดู เดี๋ยวทุกคนต้องดูเลยอันนี้นะ เริ่มจากเอ่อ skill เทคนิคก่อนเลยนะ โอ้เริ่มมามีแปดแต้มเลยเหรอโอ้ กดที โอ้โหเสกหลุมดำ <laughs> เสกหลุมดำว่าเอาเรื่องจัดอะเกมอาจจะ lag นิดนึงไม่ไม่ lag นิดนึงแหละ lag lag เลยแหละ <laughs> เพราะว่าเครื่องผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะแล้วยิ่งเป็นเกมของค่ายโฮโยแล้วด้วยก็ อย่าคาดหวัง กับ เออภาพลื่นๆนะ แต่ก็พยายามจะเอ่อจะอัดให้เร็ว ก็ไม่อยากให้ภาพมันแหลกนั่นเองนะ โอ้แล้วโอ้โห ต้องตัวของซันเดย์ต้องเล่นกับตัวดึงนะ เอ้ยไม่ใช่ซันเดย์ดิไพนอน เมื่อใช้ skill ต่อสู้หรือกลายเป็นเป้าหมาย skill จะรับชาร์จหรือถ้าไม่ตายจะรับชาร์จถ้าไม่ตาย อ่าเป็นสามเป้านั่นเองนะ นี่ฟันไปก่อนแล้วก็ซันเดย์ดึงมา อ่าก็มี stack ขึ้น ulti ซันเดย์นับไหม นับด้วย ulti ซันเดย์คือนับด้วยนะ เอาเรื่องนะเล่นกับซันเดย์โบเนีย เออแล้วก็ กดไป แสนหนึ่งเหรอ แล้วก็ให้สปาร์เคิลดึงมาต่ออีกทีนึง แล้วก็ ulti นับไหมเอ้ยนับด้วย สิบ stack ยังไม่ถึงเหรอต้องน่าจะต้องใช้สิบสอง stack นะ เออแล้วก็กด skill ต่อสู้ อ่านับด้วยว่ะ นับด้วยว่ะแล้วเรากด ulti ทีนึงน่าจะ ulti ไพนอนมาพอดี เรากดเลยแล้วกัน มาดู ulti ไพนอนโอ้แปลงร่าง โอ้โหอย่างเท่แต่ว่าแหลกเลย นั่นคือมีสาม skill เลยไง ยังไงนี่ ใช้แต้มพินาศเพื่อปล่อย skill ต่อสู้ที่ทรงพลัง อ่านี้เรามีอยู่เท่าไหร่อ่ะหกต่อหกทับสี่เหรอ นี่น่าจะท่าที่แรงสุดแล้วไหม ดูดิโอ้โหเลี้ยวอุกกาบาต ถล่มโลกถล่มดาว อันนี้สองทับสี่ เนี่ยเราพอเราไฟนอลแปลงร่างแล้วมันก็จ่ายนี้ไม่ได้นะ เพื่อนเราจะไม่มี turn เลยนะ ใช้การโจมตีปกติ skill ต่อสู้เพื่อรับแต้มพินาศ อันนี้มันจะเป็น buff ให้ตัวเองนะ ไม่ใช่ buff นี่เรียกว่าดึงดูด เออพอดึงดูดมาแล้วไอ้ฝั่งก็จะตีเราแล้วเราก็จะได้ stack stack อะไรสักอย่าง มันจะเร่งความเร็วมอนด้วยนะ ให้มาตีเรา อันนี้กดไม่ได้นะตรงนี้นี่แล้วมันแบบสวนเคาน์เตอร์โอ้โหนี่ท่าเคาน์เตอร์ ท่าเคาน์เตอร์มันอย่างเท่ จะเท่ไปไหน อ่ะดู skill หนึ่ง อุ้ย อาจจะไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่ เอฟเฟกต์มันก็มีแหละแต่ว่ามันไม่ได้อลังการเวอร์วัง อ่าลองดู อันนี้คือเป้าเดียวนะ โอ้โห หกแสนอันนี้แค่โหมดทดลองนะนี่ เออเรากดได้ไหมเฮ้ย stack ไม่เต็มก็กดได้เหรอ เออกดเสริมพลังไปก่อน ก็ให้มันตี ตีเราได้ stack เราก็สวนไปป้าบโอ้โหแสนสาม สวนอีกไหม โอเคน่าจะสวนได้ครั้งเดียว เมื่อการแปลงร่างสิ้นสุดจะปล่อยการโจมตีครั้งสุดท้ายเพื่อสร้าง damage แก่ศัตรูเป้าหมาย อ๋อ นี่มีท่าหนึ่งนะ ไหนลองดูสิ อันนี้เราก็กดเอ่อ skill ที่แรงที่สุดแต่มันจะแรงกว่านี้นี่ดู โอ้โห โอ้โห โอเคก็ผมขอไป ฟาร์มเพชรอีกเท่าไหร่อีกสี่สิบเม็ดก่อนละกันนะเราจะมาเปิด แอล ซี อีกสิบโลให้ดูกันนั่นเอง
A few moments later.
โอเคนะตอนนี้เราก็ทำการฟาร์มมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบเพชรแล้วนะก็ได้มาอีกโลนึงนะ เออเออเดี๋ยวอันนี้มันเติมเนี่ยเราจะไปกดแลกสักหน่อยไม่ได้จะกดเติมนะ เออนี่ไปเลย เราจะกดไปอีก สิบโลเอออันนี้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 โอเค ขอให้ได้ที ขอให้ได้ทีเถอะ เออไม่ได้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเอ้ยโอ้โห โห แอล ซี แอล ซี ความทรงจำมันใหม่นะ ทำให้พี่สูงสุดผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากผู้สวมใส่ความทรงจำทำการโจมตีจะทำให้ปริมาณการรักษาของผู้สวมใส่ และผู้สวมใส่เพิ่มขึ้นเป็นเวลา สิบสองเดือนเป็นเวลา สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะของ เอ่อเอามาใส่ให้ตัวอะไรนะ ตัวไฮเฮียซิน ไฮยาซินแต่นั่นแหละนะ เออเราแลกไหมเฮ้ยเราแลกได้อีกใบ <laughs> เราแลกได้อีกใบหนึ่งก็กดไปเลย เผื่อมันอาจจะมา อ้าไม่มา <laughs> โอเค ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเราก็ได้ตัวมาแล้วเดี๋ยว แอล ซี ก็จะฟาร์มทันได้อยู่แหละมันมีเวลาตั้งยี่สิบเอ็ดวันนะ โอเคเรามาอัพตัวของไพลอนกันดีกว่า โอเคผมก็ได้ทำการไปอัพตัวละครของไพลอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ stat ก็ได้ประมาณนี้เลยนะก็อาจจะไม่ได้ ดีเดอะไรเท่าไหร่นะ relic ก็แบบนี้เลยนะ ว่าจะฟาร์มประดับอันใหม่นะแต่ว่ายังไม่ได้ฟาร์มเพิ่ม ก็ใช้อันเท่าที่มีไปก่อนนะเห็นว่าน่าจะต้อง เล่นคู่กับโบเนียด้วยเดี๋ยว ก็ขออนุญาตไปใส่ relic โบเนียให้สักนิดนึงก่อนละกันนะไม่รู้โบเนียต้องใส่อะไรดูด้วยนะโบเนียผม ดูซะก่อน easy แล้วนะเออ แล้วเล่น ภาษาฮิโตเป็นซันเดย์นะ ก็ร้อยห้าสิบสี่ โบเนียก็ แอล ซี แอล ซี เดียวกันนะ แอล ซี ประจำตัวโบเนียโอเคเราไปลองดูใน เอ็ม โอ ซี อันใหม่ก่อนดีกว่านะว่า มันจะผ่านได้ง่ายหรือเปล่า คือผมก็เล่นผ่านมาแล้วล่ะนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ cycle เยอะเลยนะคือผมใช้ไปสิบ cycle เลย เออเหมือนน่าจะต้องใช้ เล่นกับทีมข้างล่างไหม เออ อืมเดี๋ยวนะ เฮ้ยเรามีซันเดย์ที่บวกกับตาคีให้ เดี๋ยวนะ เราเล่นคู่กับซันเดย์ใช่ไหม แล้วก็โบเนีย โบเนียอยู่ไหน อ่ะอยู่นี่ แล้วก็ตัวยืนสักตัว อ่า full ส่วนแล้วกัน แต่ถ้าทีมนี้อัตราคีมันจะล้นแบบ ล้นเลยนะแค่ซันเดย์ตัวเดียวก็ล้นแล้วขอไปเปลี่ยนเสื้อเป็นอ่าเสื้อ crit damage แล้วกัน โอเค เดี๋ยวให้ดูแจกใหม่อีกทีของไพนอนนะ อ่านี่ อืมก็ใช้ได้อยู่แหละ อ่าเดี๋ยวนะบอสแมลงมันแพ้ โอ้โหมันแพ้ควอนตัมว่ะ งั้นก็ข้ามเลย โอเคข้ามไปดูตัวของไพนอนเลยดีกว่านะ skill มันจะเป็นยังไงบ้าง
A few moments later.
โอเค กว่าจะจบบอสแมลงได้โอ้โห เราเหลืออยู่สาม cycle เราจะได้แบบเราจะได้สามดาวไหมถ้าทีมนี้เราก็ไม่แทบจะไม่เคยเล่นเลยนะ เออมันจะเป็นยังไงวะ มาลองดูกัน เออ ยังเหนื่อยเลย บอสแมลงมันจะอึดไปถึงไหนวะนี่อัดมาแบบสามสิบนาทีแล้วนะ เครื่องก็น่าจะร้อนแบบ ได้ที่เลยโอเคเราก็เออ ulti ซันเดย์เรามาเรากด ulti ซันเดย์ก่อนเลยแล้วกันนะ เวลาตอนซันเดย์เราดึงเราจะได้ไม่เสียแต้ม skill โอเค อ่า ตัวไหนวะ อ่าตัวนี้แล้วกัน <laughs> ไม่รู้ด้วยว่าตัวไหนเป็นตัวไหน เอออันนี้มัน อ๋อ ไว้อย่างนี้ก็ใช้ได้อะสิใช่ไหม กดไปเลยโอเคอันนี้ได้ skill บูเนียดึงมา ป๊าบ ถ้าบูเนีย ulti แล้วตัวนี้แล้วไพนอน ulti น่าจะได้อยู่แหละ เออ โอเคคิดว่าน่าได้อยู่นะ เราก็ skill ต่อสู้ไป เราก็แปลงร่าง โอเคตอนนี้ยังเรายังได้ buff แบบยังได้ buff โบเนียอยู่นะ เออยังไงดีเราควรเริ่มเริ่มต้นยังไงดีโอเคเรากดท่าที่แรงที่สุดไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วระเบิดลงหัวปุ้งห้าแสนโอ้โหไม่ค่อย อันนี้ damage หมู่นะนี่ แรง จะว่าแรงมันก็ไม่ได้แรงนะ เออแบบ damage หมู่เนี่ยคิดว่าจะแบบขึ้นหลักล้านแต่ว่าก็นั่นแหละนะ อาจจะไม่ได้แบบ relic อาจจะยัง up มาได้ไม่สุดเนี่ยเราดูท่าแบบ เราเดี๋ยวเราดูแบบท่าสวนเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ แบบสวนไปเลย ฟาดป้าบสามแสนแปด เอ้ย โอเคโอ้แปดแสนเจ็ด เรื่องอยู่นะ เรากดได้อีกครั้งหนึ่ง โอเค กดไปเลยแล้วกัน อ๋อเหมือนจะเป็นแบบสุ่มนะอันตี อุ๊ย อะไรวะนี่ อ่าถ้าเหลือศูนย์เราจะกดอันนี้ไม่ได้เหรอ เออ เล็งตัวนี้ โอเค แทงไป อ่าแล้วก็ แทงไปทีหนึ่ง โอเคเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วเรา อันนี้เลยแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวมันจะไม่มีอันนี้ไง เออเนี่ยเราแบบใช้กับฮูเล่ เออ เนี่ยเราดูระเบิด มาดูระเบิดรอบนี้ฮูเล่จะโดนเท่าไหร่ สองแสน สอง แค่นี้เองเหรอ แต่มันดูน้อยจังวะ แล้วฮูเล่มัน มัน skill หมู่นี่ว่า แล้วฟูสวนเราคือแพ้ทางจัดเลยฮูเล่เรา ฟูสวนเราแพ้ทางฮูเล่เลยนี่ว่าเออลืมไปเลย มัน skill หมู่ โอ้โหโอ้โหยับ เดี๋ยวขอไปดูแบบอ่า เรียกว่า stat ดิ อัตราคริมันเกินแล้วมั้งเนี่ยเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง คิดว่านะ เอ้ย ยังไม่เกินว่ะอยู่ที่เก้าสิบอ่ะ อัตราคริเก้าสิบว่ะเอ้ยแต่ความเร็วร้อยสี่ ร้อยสี่สิบกว่าๆนะโอเคเราก็ ulti ulti ซันเดย์ไปแล้วกัน คลิปก็ lag lag แน่นอนไม่ใช่ lag นิดนึง lag แน่นอน เออโอเค skill ป้า ulti มาพอดี กดแปลงร่างเลยเอ๊ะเดี๋ยวเราต้องให้บูเนีย ulti ก่อนนะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออเหมือน ulti ไออุกกาบาตมันจะเป็นแบบสุ่มนะ มันจะลงสุ่มลงหัวก็มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะ กด โอเค แบบท่าเคาน์เตอร์ท่าเคาน์เตอร์ เออ เออไง เฮ้ย โอเคเคาน์เตอร์ป้าไปสองแสนห้า เออน่าจะไม่ได้จบสามดาวนะ <laughs> ให้ลองดู ulti หน่อยอันนี้ลองดูอุกกาบาตหน่อยดีเว้ย แบบไม่ได้สุ่มสี่แสนเก้า อืมแอบผิดหวังนะแอบผิดหวังนะ ว่า damage จะขึ้นหลักล้านแต่ว่าก็ตามสภาพนะ เออยังไง อันนี้ เราจะจบภายในแบบเราจะจบเราจะจบสามดาวได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> แค่ห้องบนก็ใช้ไปเจ็ด cycle แล้ว ห้องล่างมันต้องใช้สามหรอ เอ่อ ตีธรรมดาไปแล้วกันนะ ตีกระจาย โอ้โห โอ้โห เราเหลืออีกครั้งหนึ่ง โอเคกดไปเลยแล้วกันนะ แบบไม่คิดอะไรเยอะ แต่ว่าคิดเยอะๆหน่อยก็ดีมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ก็ห้าแสนเลยนะเว้ย ก็แรงอยู่นะเว้ย อืมอันนี้แล้วกัน <laughs> โอเค เคาน์เตอร์ขอได้เคาน์เตอร์หน่อย ฟาดไปป้าบอุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวรอ รอดู ulti แบบตอนกลับคืนร่าง จะทำไว้ได้เท่าไหร่ มาเราดูกัน มาแล้ว ระเบิดตู้ม เออสามแสนสอง โอ้ใช้ที่หนึ่งได้สองเหรอ เฮ้ยได้แล้วอ่ะโอเคเรา ulti โบเนียแล้วก็ ulti ไพนอนเลยแล้วกัน มันจะจบ cycle อยู่แล้วอ่ะ ถ้าถ้าเลย อ่าเรียบร้อย ถ้าเลยไปก็ ไม่ได้สามดาวแล้วอืมจบแล้วมันจบแล้ว ฟาดไปโอเค ก็ คิดว่าคลิปนี้ก็มีเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ คลิป สุ่มกาชาไพนอนแล้วก็เอามาเล่นใน เอ็ม โอ ซี ใช้ไปสิบแปดรอบเลยนะก็คือไม่ได้สามดาวโอเคก็ไม่เป็นไรโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน